ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับเนี่ยครับจะเป็นสเตอร์เนี่ยจะเป็นส่วนของ งานของ Jomthai นะครับ สิบห้า สี่สิบเอ็ด แล้วก็โซ่เนี่ยเป็น RK ห้าสองศูนย์ KRX นะครับที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ Link นะครับ อันนี้ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นใบรับประกันของ อาร์ เค ครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีรับประกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือชุดของมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ มี ที่ย้ำสาย มีลูกบล็อก มี ขันปอนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าค่าน็อตเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ทำคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้ สอนหรือว่า ยังไม่ได้สอนการเข้าย้ำหมุดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมทำเสร็จแล้ว นี่ครับ ผมมาใช้ นี่ของผมก็จะเป็นแบบหมุดย้ำนะครับ ก็ย้ำเสร็จแล้วครับ นี่ประมาณนี้ครับ งานก็จะสวยๆหน่อยนะครับ สเตอร์ของพระอาทิตย์ก็สวยดี นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามมาได้ที่เพจ พี พี ที Motorbike นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะครับ